นะคะ ทุกคนคะวันนี้เราเรียนในส่วนของ QC 7 tool กับ QC new 7 tool ค่ะขออนุญาตแบ่งก่อน นะคะ อันแรกช่วงแรกดิคุยเรื่อง QC 7 tool นะคะ กับ QC new 7 tool นะคะ มันต่างกันอย่างไร ถ้าเรามี Data ที่เป็นตัวเลขให้เราเลือกใช้ตัวนี้ด้านบนนะคะ มันจะเป็น Data ที่ว่าด้วยเรื่องของตัวเลข ส่วนด้านล่างค่ะ มันจะเป็นเรื่องของข้อมูล มันจะไม่ค่อยมีตัวเลขนะคะ ไม่มีเลยแหละนะ ทีนี้ Q มันก็มีอย่างละ7อย่างละ7เหมือนกันเนาะ เอาตัวแรกก่อน QC 7 tool ก่อนนะคะ ตัวแรกเนี่ยดิ เปิดที่ตัวที่มีชื่อว่า Check Sheet นะคะ Check Sheet คือการออกแบบไหนดูใส่เลขก่อนเลข1 Check Sheet นะคะ Check Sheet คือการออกแบบแบบฟอร์มนะคะ เพื่อเอาไปดึง Data หรือดึงข้อมูลนะคะ คือมันมี Data เนี่ยล่องลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่ไอ้ Data ตัวเนี้ยมันจะถูกเอาไปใช้ไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ทำการดึง Data ข้อมูลนั้นออกมาออกมารวบรวมนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดีไซน์ตัว check sheet เนี่ยให้มันเหมาะสมนะคะ concept ของการดีไซน์ check sheet ให้เหมาะสมก็คือ2บวก1อัน คนกรอกเนี่ยจะต้องเขียนให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็จะต้อง ใส่สัญลักษณ์ได้ใส่สัญลักษณ์นะคะ ใส่ ติ๊กเฉยๆได้ยิ่งดี อันที่สองค่ะ keyword คือคนใช้ใช้ง่าย อ่านแล้วรู้ไม่ต้องตีลังกา10ตลบในการทำนะคะ นี่คือ QC 7 tool ตัวแรก ดังนั้นเราจะต้องแบบดีไซน์ออกมาให้มันเหมาะสม ดีไซน์ออกมาให้มันตอบโจทย์2อันนี้นะคะ แล้วก็บวก1ก็คือแบบหลีกเลี่ยงการคัดลอกนะคะ ทุกคนก็มาดีไซน์ checklist กันแล้ว ตัวที่2ค่ะดิฟคุยเรื่องของพอเวลาเรามีข้อมูลเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเลือก เพราะทรัพยากรมีอย่างจำกัด เราจะไม่สามารถที่จะทำทุกตัวได้ในโลกใบนี้นะคะ โอ้ยทำทุกตัวเลยทำให้ดีทำให้ครบถ้วนทุกตัวเลยไม่ได้ เราต้องเลือก แต่ทีนี้เวลาเราเลือกเนี่ย เราต้องเลือกอย่าง smart นะคะ ก็เลยไปที่ QC 7 tool ตัวที่ 2 ที่มีชื่อว่า Pareto Diagram นะคะ Pareto Diagram เนี่ยเขาเป็นหลักการนะคะที่มี concept ว่า 80 20 20 80อ่ะแล้วแต่จะพูดนะคะมันคือปัญหา 80% ของโลกใบนี้ มาจาก สาเหตุแค่ 20 ดังนั้นถ้าเราอยากเหนื่อยน้อยเราต้องไปคิวเราต้องไปจัดการอีสาเหตุ 20 ตรงนี้ให้ได้ มันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเราจำเป็นที่จะต้องหา ข้อมูลนะคะสาเหตุ 20% ตรงนี้มาให้ได้นะคะเราจะทำให้เราสามารถจัดการปัญหาถึง 80% ได้วิธีการนะคะเราก็ทำการลิงก์ต่อจากตัว checklist เก็บข้อมูลปัญหา นี่คือปัญหา นะคะนี่คือจำนวน นะคะเรียงจากมากไปหาน้อย และจบที่อื่นๆดังนั้นอื่นๆอาจจะเยอะไม่เป็นไรนะคะเสร็จแล้วคิดเปอร์เซ็นต์สะสม นะคะเปอร์เซ็นต์สะสม เปอร์เซ็นต์สะสม นะคะแล้วตัดที่ 80% นะคะตัดที่ปัญหาที่สะสมได้ 80% ไอ้แท่งเนี้ยจะมีประมาณ 2-3 แท่ง นี่คือคำว่าปัญหา 80% ของปัญหามาจากสาเหตุแค่ 20% นี่คือ Pareto นะคะ ต่อมาเวลาเราทำงานเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง present นำเสนอข้อมูลต่างๆนะคะและการนำเสนอข้อมูลเพื่อให้ดูแบบว้าว ดูแบบโอ้เก่งจังเลยจ้า มันนำมาสู่การเลือกใช้กราฟที่เหมาะสมนะคะกราฟก็จะประกอบไปด้วยกราฟแท่งในเคสที่เราอยากแสดงข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่แยกกันต่างหากให้ชัดเจนนะคะประกอบไปด้วยกราฟที่เป็นกราฟเส้นข้อมูลลิงก์เชื่อมกันอยากจะเห็นเทรนด์ขึ้นเทรนด์ลงต่างๆใช้กราฟเส้นนะคะอยากจะให้เห็นสัดส่วนการเกิดขึ้นของปัญหาใช้ pie chart นะคะ อยากจะให้เห็นว่า ไอ้สกอร์มิติด้านต่างๆนะคะเกิดอะไรขึ้นใช้ตัวของ radar chart นะคะแล้วก็อาจจะมีกราฟอื่นๆก็ลองไปศึกษากันแล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะลำดับต่อมาบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องมี ต้องเปลี่ยนสีเดี๋ยวตีกัน นะคะเราจำเป็นที่จะต้องมีการบอกถึงสาเหตุของปัญหานะคะก็นำมาสู่ QC7 tool ตัวที่ 4 นะคะที่เป็นเรื่องของ cause and effect diagram cause and effect นะคะ diagram หรือที่เราเรียกกันอย่างคุ้นเคยว่าผังก้างปลานะคะเวลาเราวิเคราะห์ปัญหาเราจำเป็นจะต้องมีหลักการในการวิเคราะห์ปัญหานะคะผังก้างปลาจะเป็นวิธีการในการที่เราจะเชื่อมโยงตัวของปัญหาโดยการเขียนปัญหาไว้ที่หัวปลา แล้วก็แต่ละก้างเนี่ยคือ element หรือคือสาเหตุของปัญหานะคะแล้วก็มีก้างย่อยย่อยย่อยไปนะคะเพื่อบอกว่าถ้าเป็นหมวดเนี้ยมันมีโอกาสเกิดปัญหาอะไรบ้างนะคะแล้วก็เอาไปดูหน้างานจริงว่ามันมีอะไรมันมีตัวไหนที่ต้องเป็นก้างที่ต้องทิ้งมีตัวไหนที่เป็นก้างที่แบบเฮ้ยมันคือสาเหตุของปัญหาที่เราต้องแก้ไขจริงๆนะคะลำดับต่อมา บางครั้งเราก็อยากจะรู้ว่ากระบวนการของเราเนี่ยมันมีอะไรไหมที่มันเป็น เรียกว่าปัจจัยแบบผันแปรนะคะ special cause ต่างๆเพราะว่าเวลาเราผลิตชิ้นงานเนี่ยค่าของชิ้นงานนะคะมันควรจะเกาะกลุ่มกันมันควรจะอยู่ที่แกนกลางแต่หากแม้ว่ามันไม่อยู่ที่แกนกลางมันแบบว่ามีการกระจายตัวแปลกๆนะคะแสดงว่ามีปัญหาเกิดขึ้นหรือว่ามีspecial cause มีสาเหตุที่มันไม่ใช่มันเป็นความผิดปกติเกิดขึ้นสาเหตุวิธีการที่จะทำให้เรารู้เรื่องนี้นะคะก็คือ histogram นะคะวิธีการคือเราจะต้องไปสุ่ม ตัวอย่างมานะคะ1ชุดตัวอย่าง ในที่นี้ดิบสอนก็คือสุ่มเป็นแบบไม้เนาะ นะคะที่หลายตัวเหมือนกันประมาณ100กว่าตัวนะคะเสร็จแล้วเราพลอตการจำนวนค่าของการกระจายตัวของตัว ไม้ที่เราสุ่มมาพลอตมา ถ้ามันไม่มี special cause อะไรไม่มีปัจจัยผันแปรอะไรนะคะการกระจายตัวของชิ้นงานของเรากระจายตัวของชิ้นงานของเรามันจะเป็นรูประฆังคว่ำแบบนี้อย่างนี้คือโอเคนะคะก็คือการกระจายตัวที่แบบว่าเป็น normal curve นะคะก็คือค่าชิ้นงานเกาะแกนกลางไม่ได้มี special cause ไม่มีความผิดปกติอะไรที่มันวูบวาบอะไรมากมายนะคะเราก็สามารถที่จะทำได้ นะคะแต่หากแม้ว่าเราจำเป็นจะต้องตัดสินนะคะค่าสองค่าว่าสองค่าเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงมันมีความเกี่ยวพัน มันมีความ กระทบกระทั่งกันไหมนะคะเราจะใช้ตัว scatter diagram G N นะคะ Scatter diagram ก็คือการพลอตกราฟระหว่างค่าสองค่า ค่า x กับค่า y นะคะ เพื่อจะดูว่าไอ้ค่าสองค่าเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันในทิศทางแบบไหน ถ้าเราพลอตมาแล้วมันเป็นแบบนี้ นะคะ แบบเป็นแบบพุ่งขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแปลว่าสัมพันธ์กันเชิงบวก ก็คือถ้าเรื่องหนึ่งสูง อีกเรื่องหนึ่งก็จะสูงเช่นเดียวกัน นะคะ ถ้าเรื่องหนึ่งสูง อีกเรื่องหนึ่งก็จะสูงเช่นเดียวกัน แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ ลงแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าสัมพันธ์กันเชิงลบนะคะ ก็คือถ้าค่าหนึ่งสูงอีกค่าหนึ่งก็จะต่ำลงนะคะ แต่ถ้าเป็น กระจัดกระจายเลยนะคะ ก็คือไม่ได้สัมพันธ์กันอะไรเลยนะคะ เราก็สามารถตอบได้ ตัวสุดท้ายของ QC7 tool นะคะ ก็คือกรณีที่เราจำเป็นจะต้อง control เนาะ เราก็จะต้องมีตัวของ control chart Control chart นะคะ เพื่อใช้ในการควบคุมการทำงานให้อยู่ในเส้นที่เราต้องการหรือเราอยากให้มันเป็น นี่คือ QC7 tool หากินได้ตลอดปีตลอดชาติตลอดไป โอเคนะ นี่นะคะ คือมันเล่นกันเรื่องของตัวเลขกับ Data เนอะถ้าเราไม่มีตัวเลขเราก็ต้องไปที่ QC new 7 tool นะคะ เปิดตัวที่ 1 ก็คือAffinity Diagram เอาสีม่วงดีกว่า Affinity Diagram นะคะ มันคือการระดมสิ่งที่อยู่ในสมองของเราเนี่ยนะคะ ให้ออกมาเป็น คำพูดให้ได้ วิธีการก็คือโยนโจทย์เนื้อเรื่องไป เสร็จแล้วก็ให้คนที่ในที่ประชุมเนี่ยเขียนออกมาเป็นกระดาษนะคะเป็นกระดาษเป็น Post-it แล้วก็มาจัดกลุ่มของปัญหา จัดกลุ่มของปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กลุ่มของปัญหาอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อย่างแบบไม่ต้องคาดเดาก็จัดกลุ่มไปกลุ่มหนึ่งเป็นเรื่องนี้อันนี้คือ affinity diagram 3 14นะคะ เสร็จแล้วเราอาจจะแบบทยอยเลือกทีละกลุ่มก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเอามาพล็อตความสัมพันธ์กันว่าความสัมพันธ์ของปัญหาเนี่ยมันคืออะไร สมมติเราเลือกอันนี้มาใช่ไหมคะ เราก็เอามาทำอันที่สองก็คือ relation diagram นะคะก็คือเอาปัญหาเนี่ยมาเชื่อมโยงนะคะให้เห็นความสัมพันธ์ของปัญหา เป็นแบบนี้อันนี้คือปัญหานะนี่คือแกนกลางนะ พอเราเชื่อมโยงมาปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะผู้ใหญ่เขาไม่ได้เห็นอยากเห็นการเชื่อมโยงเขาอยากเห็นแนวทางการแก้ไขต้องทำ Tree diagram นะคะ Tree diagram ก็คือเอาตัวเนี้ยนะคะเอาที่แรงเงาเนี่ยมาไว้เป็น กิ่งใหญ่ของต้นไม้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ ก้างถัดไปนะคะพอใส่ก้างถัดไปปุ๊บก็ใส่ราก มันก็คือ relation diagram แหละแต่เพียงว่ามันพลิกมุมเฉยๆนะคะ Tree diagram แต่ Tree diagram จะจบตรงนี้ก็คือมีแนวทางในการแก้ไข ใส่แนวทางในการแก้ไขด้านหลังนะคะเราก็จะได้ภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าแนวทางในการแก้ไขเนี่ยเราทำอะไรนะคะอันนี้คือ Tree diagram แต่พอเราทำ Tree diagram จริงๆอ่ะมันมีแนวทางเยอะแยะเลยดังนั้นมันมักจะต่อที่ Matrix Diagram นะคะ Matrix Diagram ก็คือการที่เราเนี่ยไปเวทคะแนนว่าเรื่องนี้เราจะสนใจคะแนนอะไรบ้าง เช่นอาจจะสนใจเรื่องของ timing นะคะ เรื่องของ money เรื่องของการเปอร์เซ็นต์การ achieve ก็ใส่ไป 1 2 3อ่ะเราก็ใส่ไป 1 2 นะคะ2 3 5 1อะไรเงี้ยเราก็เวทคะแนนตามนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าเรื่องไหนที่เราจะทำเป็นเรื่องแรกๆหรือเรื่องต้นๆนะคะ เสร็จแล้วพอเราทำเรื่องนี้ปุ๊บนะคะ ก็ไปต่อที่อันที่ 5 นะคะ ก็คือ arrow diagram รู้แล้วนี่ว่าจะทำเรื่องอะไร ดังนั้นเราก็ต้องรู้ด้วยว่าแผนงานของเรื่องนั้นทำอะไรบ้างนะคะ ก็เชื่อมต่อเป็น arrow diagram นะคะว่าอันนี้จะทำนะคะ 1 2 3เสร็จแล้วบางเรื่องทำซ้อนกันได้ ก็ทำนะคะทำพร้อมกันได้ก็ทำระยะเวลาในแต่ละกล่องทำเท่าไหร่เมื่อไหร่อย่างไรนะคะ แล้วก็ไปต่อที่ตัวที่ 6 นะคะ บางครั้งเวลาเราทำเราอาจจะต้องมีการตัดสินใจว่าเอ๊ะมันมีทางเลือกอะว่า เราจะทำเองหรือเราจะทำให้ outsource ทำดีนะคะ ก็เลยต้องมี process decision making นะคะเป็นตัวตัดสินถ้าให้ตรงนี้ทำจะต้องเป็นอะไรเกิดขึ้น ถ้าทำเองจะต้องเป็นยังไง ส่งข้อมูลมายังไง อันนี้วนข้อมูลกลับยังไง หรือพูดง่ายๆมันก็คือ process flow chart ในตอนที่เราทำ procedure นะคะ สุดท้ายก็เป็น matrix ใหญ่ภาพรวมนะคะ ในการคลุมตัวของprocess matrix ใหญ่ เป็นภาพรวมใหญ่ๆนี่คือ QC 7 tool แล้วก็ QC new 7 tool นะคะ ถ้าไม่ไหวจำท่อนบนเดี๋ยวขออนุญาต พับตัวเองออกก่อน ถ้าไม่ไหวท่อนบนนะ ท่อนบนหากินได้นะคะ ท่อนบนนี่คือแบบตลอดปีตลอดชาติตลอดไปนะคะทำมาหากินเดินไปในไลน์ก็เจอ